ตำหุงก้อยพี่น้อง ไก่ไก่ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้พี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้มีอัน มีตำเด้อตำพี่น้อง ตำหุงพี่น้องตำปู อันนี้ก้อยพี่น้อง ก้อยก้อย ก้อยเนื้อ โอ้ไก่พี่น้อง ไก่ แซ่บๆเลยพี่น้องกินกับตำหุง ก้อยผัก ถั่วผัก อะไรนี่
กะหล่ำ
กระดำพี่น้องมีกระหลำพร้อมมีถั่ว
ผักบุ้งผักบุ้ง
ผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้งจิ้มมัน
ตำส้มบักหุ่ง
ตำส้มบักหุ่งแซ่บๆมามาพี่น้องมามากินข้าวน้ำพี่อ้วนข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อข้าวเหนียว มามามา เอาเลยกินลุย วันนี้ให้ยายไม่กินน้ำยายไม่ได้เข้ากล้องยายนั่งยืนนั่งขังเอาเลยลุย โอ้คำในแห่งมันพี่น้อง น้ำ ตำบักหุ่งนัวๆพี่น้อง อืม อืม ลุยเลยลุยเลย มาเด้อพี่น้องเด้อทั้งไก่ทั้งไก่พี่น้ำพี่อ้วนแบบ แซ่บน้ำกัน มีทั้งอันตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่ง ก้อย ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไม่ใหญ่ เอาข้าวเหนียว โอ้ ก้อยขมพี่น้องก้อยขม โอ้แซ่บแซ่บ อืม ตำปู ตำปูรสจัดจ้านเลยพี่น้องเลย อืม เอาให้ยายใหม่หนึ่ง ให้ยายใหม่หนึ่ง กินใหม่เดี๋ยวพ่อพี่น้อง โอ้ ไก่พี่น้องไก่ ไก่กิมตำคงพี่น้อง โอ้ย โอ้ โอ้ตำหุงพี่น้อง ตำหุง
อร่อยค่อยตัว
กลับบ่
อืมอร่อยค่อยแซ่บค่อย
อืม อืมเอา ก้อยพี่น้องก้อย ก้อยขม มีก้อยขมพร้อมพี่น้อง อืม โหระพา แม่นบอก
อืม
โหระพา
ค่ะ
โหระพากินกับก้อยพี่น้อง อืม โอ้ สามสิบกีบ อืม วันนี้ฝนตกพี่น้องเลย ฝนตกอากาศดี อืม โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง ตำตำหุงแซ่บ จำมันสิรู้จังเม็ดบ่ คุยไปยังตักไปยัง <laughs>
เผ็ด
อืมอืม ปูพี่น้อง อืม เออ ผักพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮา ก้อยแน่ส้มตำแน่พี่น้องตำหุง อืม ไก่นุ่มๆเลยพี่น้องหอมๆน้อง ใส่กระตำมะฮุงเหนียวแซ่บหลายแซ่บนัว ไก่ย่างหัวแถลงพี่น้อง บ่ได้ย่างเองดอกพี่น้องซื้อเขา อืม อืม โอ้ ก้อยพี่น้อง ขมอำลำ เออ หอยมัดยายอืม ตำหุงน้ำแซ่บ โอ้ อืม อืม โอ้ ส่วนน้ำมันตำหุงมั้งพี่น้อง อืม แซ่บนัว เอาหมดใจเอาหมดเดี๋ยวไว้ อืม อืม เอาหมดเอาหมด โอ้ คุณยอดอยู่มัดกล่องเลยพี่น้องเลย แซ่บแห้ง อื ม เอามาก้อยได้ ก้อยงัวขม ก้อยขม อืม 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 อืมแซ่บครับ <laughs> ยายแซ่บครับ หมดเลยบัดทีนี้อืม ก้อยขม อืม เอาลงไป อืม เอาไป แซ่บนัว อืม อืม ปูนี่เค็มด้วยพี่น้องเลย ปูเค็ม อืม อืมเอาไว้เลย อืม กินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ลาละครับอย่าเก็บอย่าจนเด้อพี่น้องเลยลำลำเรือกันทุกคนทุกภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ ฝากช่องพี่อ้วนคนมักมวนในเด้อพี่น้องเอ้ย ที่เขามารับชมขอขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องเด้อขอบคุณมากครับสวัสดีครับ